ถ้าคุณกำลังหานาฬิกาที่มันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ทน คุ้ม ผมแนะนำตัวนี้ครับ Casio F เก้า หนึ่ง W ครับ นี่ตัวนี้เลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับอขอต้อนรับเข้าสู่รายการสัญจรรีวิวนะฮะ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวอะไรก็ตามที่ผมใช้มันนะฮะ หรือว่าผมซื้อมันนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงนาฬิกาตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ได้กะจะใส่อะไรมันจริงจังมากนะครับ แต่ว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใส่มันบ่อยมากๆอะครับ เพราะมันใส่ง่ายมากครับผม คือมันดูเวลาง่ายมากๆด้วยแหละประเด็นอะเนี่ยมีบอกวันจันทร์ถึงศุกร์มีบอกวันที่ แล้วก็มีบอกเวลา อยากแนะนำตัวนี้มากๆเลยนะครับ มันดูง่ายแล้วมันก็มันทนด้วยนะครับ มันกันน้ำแล้วราคามันถูกมากๆเลยนะครับ ไม่รู้นะความรู้สึกผมแบบมันมันมันเทียบได้กับ G-Shock เลยนะ คือถ้ามันหล่นจากที่สูงมากๆ มันก็มันก็อาจจะมันก็อาจจะพังได้นะ เพราะว่าผมคิดว่าการป้องกันและเทียบเท่าไม่ได้กับพวก G-Shock หรอก เพราะว่ามันราคามันประมาณผมซื้อมาในราคา สามร้อยยี่สิบ นะครับตัวเนี้ย แล้วมันก็มีอยู่ สาม สีนะครับ ตัวที่ผมซื้อมามันเป็นกรอบสีน้ำเงินนะครับ แต่มันก็จะมีอีก สอง สีก็เป็นสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอใส่แล้วมันจะดูเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่เรามาดูกันเลยว่ามันค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับความคิดผมนะ คนอื่นผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ตัวสายก็จะเป็นยางนะครับ ยางแบบบางๆเลยอ่ะ บางแบบบางเฉียบอ่ะ เนี่ยดูดิ ตัวเครื่องสายบางเฉียบมากๆนะครับ ลองฟังเสียงกัน ผมว่าค่อนข้างขาดง่ายนะ ตัวสายเขาอะเนี่ย คือตามสภาพตามราคานะครับ แต่ผมแบบว่าดันใส่มันบ่อยมากเลยนะ งงใจจริงๆ คือใส่แล้วมันแบบมันสบายอะ มันมันง่ายอะ ไม่ต้องคิดอะไรอะอ่ะ อันนี้ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือการกดปุ๊บ มีไฟเห็น เห็นไฟสีเขียวๆไหม เนี่ยไฟปุ๊บ <laughs> โคตรกอง โคตรกองแก๊งอะสำหรับไฟ ไฟตัวนี้ของเขาอะนะ แต่มันก็ เออ นี่ประมาณนี้ อืม ก็มีแค่นี้นะครับ ไฟของเขา ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็น อ่า alarm clock stop watch ก็คือนาฬิกาจับเวลา ก็จับปุ๊บ หยุด กดนี่ reset ส่วนถ้าเกิดว่าต้องการจะปรับนาฬิกาก็ นี่ เราก็สามารถเลือกได้ อ๋อ อันนี้เปลี่ยนชั่วโมง เปลี่ยนนาที เปลี่ยนวัน อะไรก็ว่าไป โอเค ผมไม่ต้องการเปลี่ยนมัน โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ อันนี้เป็น twenty-four hour ก็เป็นแบบ สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกา ก็บ่ายสามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น พี เอ็ม สาม พี เอ็ม สาม เอ เอ็ม อะไรอย่างงี้ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ว่าชอบดูแบบไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กระจกก็เหมือนเป็นพลาสติกทั่วไปนะครับ คือกับราคา สามร้อย ซึ่งมาได้มาขนาดเนี้ย คือมันก็ดูเวลาอะไรง่ายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวพัง ไม่ต้องกลัวอะไรด้วย เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอเค พอใส่เข้ามาแล้วนะฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น Casio นะฮะ ไม่ใช่ G-Shock นะครับ เป็น Casio รุ่น เอฟ เก้า หนึ่ง ดับเบิลยู นะฮะ อยู่กับข้อมือ เจ็ด นิ้วนะฮะ มันก็ มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่ มันก็จะดูเล็กๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย แต่มันก็ยังไม่ได้ดูแย่เนาะ มันก็ดูโอเคเนาะ สำหรับผมนะ ก็ดูแบบ ดูง่ายดีอะ สบายสบายโอเค ก็ไปลองคิดกันดูนะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่ามันโอเคสำหรับคุณหรือไม่นะครับ โอเค คือวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับผมกับการรีวิวอะไรง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเค ก็สรุปว่าใครชอบคลิปนี้หรือว่าไม่ชอบอยากจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคครับผมก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ บาย